สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาแอ่วกาดฮอดนะเจ้า เฮาปามาผ่อครัวกั๋นเนาะ กาดฮอด อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ผ่อเปิ้นมีหยังขายบ้างเนาะ อันนี้ป๋าแห้งนะเจ้า อันหยังนะ
ป๋าส้ม
ป๋าส้ม อันนี้ป๋าส้ม ก็เปิดไซส์นี่ก็จะเป๋นป๋าแดดเดียวนะเจ้า ป๋าบ้วงเนาะ
แดดเดียวครับ
เจ้า นี่ป๋าบ้านเฮาเนี่ยกะเจ้า
ปลามาจากแถวใต้ด้วย แต่มาทำเอาเอง
อ๋อ ป๋าลูกใต้มา มาแป๋งคนเดียวเนาะ ครับ ตัวที่เปิ้นมาวางขาย นี่เป๋นมะนาวเนาะ มาหอยขี้นกก็มี 10 บาท นี่ก็ถ้าอยากไก่เมือง ไก่เมืองเลยแม่แหละ ไก่เมือง
คนสวยถ่ายรูปไปไหนคะ
น้องมาถ่ายทำวิดีโอไปเผยแพร่กาดเจ้าแม่ เปิ้นจะได้มาแอ่วกาดฮอดกั๋นนักๆ นะแม่เนาะ เจ้า
อันนี้หนังไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด อันนี้จื้อร้านแม่หยังเจ้า
แม่น้อยไก่สด
เนาะ ร้านแม่น้อยไก่สดนะเจ้า
ไก่เมืองเนาะ
ไก่เมืองค่ะ
นี่เผาขนเรียบร้อย อันนี้ไก่เมืองอย่างเดียว
เจ้า ไก่ขนเรียบร้อยค่ะ
ผักหวานเริ่มออกแล้วนะเจ้า เต็งมดของเนาะ แม่ ผักหวานนี่ซอกคนเดียวกั๋นเจ้า
ผักหวานซื้อเปิ้นมาค่ะ
อ๋อ ฮับเปิ้นมาเนาะ เจ้า ขายอย่างใดเดี๋ยวเป๋นปุ๊กปุ๊กเท่าใดเนี่ย
ถุงละ 20 สามถุง 50 ค่ะ
ถุง 20 ปุ๊กละ 50 นะเจ้า
เจ้า สามถุง 50
เจ้า นี่ก็เต็งมดส้มนะ หรือว่าไข่มดแดงนะเจ้า ขายอย่างใดปี้
จานละ 50 เจ้า
จานละ 50 อันนี้ซอกคนเดียวเลยปี้แหละ อันนี้ฮับเปิ้นมาเหมือนกั๋นเนาะ จานละ 50 เจ้า นี่เต็งมดก่ำลังออกเนาะ แก๋งเต็งมดใส่ผักหวานหื้อลำแต๊ นี่หน่อไม้หวานเนาะปี้เนาะ ขออนุญาตไปเผยแพร่นะปี้เนาะ เจ้า พอดีจะหื้อเปิ้นมาแอ่วกาด บ้านเฮานักๆ เอียกาด เจ้า ขอบคุณเจ้าปี้ นี่ก็เนาะ แหมฮ้านนึ่งเจ้า ไก่เมืองเหมือนกั๋นเนาะ เผาขนเรียบร้อย ในถุงนี่อะหยังอะเจ้า
ไหนคะ นี่เป๋นผึ้งเจ้า
อันนี้ผึ้ง
ค่ะ ผึ้งอ่อน
อ๋อ ตั๋วผึ้งอ่อนค่ะ อ๋อ นี่ผึ้งอ่อน
อ่อนมันเจ้า
ว่าไปเนี่ยได้กิ๋นเจ้า
เอาไปปิ้งจ้ะ เอาไปอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ ไปปิ้งก็ได้เนาะ
ปิ้งก็ได้ค่ะ
ผึ้งอ่อนผึ้งหลวงเนี่ยนะเจ้า
เจ้า อ๋อ อันนี้มันแหลวไปแล้ว
เจ้า
ค่ะ แต่เรา อันนี้ ทางผึ้งอะค่ะ
เจ้า อันนี้ไก่คนเดียวกับปี้ กับว่าปี้ฮับเปิ้นมา ฮับมาก้า
ฮับมาค่ะ
อ๋อ ฮับมา นี่ก็หอมแดงเนาะ
จ้ะ เป๋น 20 บาทค่ะ
หอมแดงบ้านเฮาเนี่ยเจ้า
เจ้า หอมเมืองเจ้า
หอมเมือง นี่ก็เป๋นแตงนะเจ้า ก่ำลังเริ่มมาขายกั๋นแล้ว นี่ก็เป๋นสตรอเบอรี่เนาะ ไข่เนาะ ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเลี้ยงกลางนาเจ้า
เลี้ยงคนเดียวเหรอ ไข่เป็ดเลี้ยงกลางนา
พ่อเลี้ยง เลี้ยงอยู่ที่นครสวรรค์เจ้า
แล้วก็ส่งมาจ้ะ ไข่เค็ม อันนี้ก็ข้าวสาลีเนาะ ข้าวสาลีดอยบ้านเฮาเนาะ นี่ป๋า แม่ นี่ป๋าหยังอะเจ้าแม่
อันนั้นป๋าซิกน้อย
ป๋าซิก อันนี้ป๋าน้ำปิงอะเจ้า
เจ้า
อ๋อ ป๋าซิก อันนี้เหรอแม่
อันนั้นป๋าโกด ป๋าแกด
ป๋าโกด แม่ขายถุงเต้าใดเจ้า
อันนี้ 50 อันนี้ 50 เจ้า อันนี้ 100
อันนี้ลายๆ ผ่ออย่างป๋าบูแม่นก่อแม่
เจ้า ป๋าบูกับป๋าหลิน
ป๋าบูกับป๋า เปิ้นอันนี้ได้กิ๋นเจ้าแม่ ป๋าบูน่ะ เอามาฮู้แล้วเด้อ <laughs> อ่ะ เป๋นไดแม่ ขอบคุณเจ้า อันนี้ก็ป๋าเยี่ยนเนาะ ป๋าเยี่ยน
ป๋าไหล
ป๋าน้ำปิงบ้านเฮา มีหลายอย่างนะเนาะ เอาไข่ไก่มาแล้วแกะทอดก่อนเนาะ เอาแวะซื้อ แวะแอ่วกั๋นได้เนาะ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า